สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม SM Production ครับเมื่อพูดถึงนักมวยปล้ำนะครับที่มีความเจ้าเล่ห์และความคาดไม่ถึงเนี่ยนะครับอยู่เต็มตัวเลยเนี่ยก็คงจะหนีไม่พ้นอสรพิษอย่าง Randy Orton อย่างแน่นอนครับผู้ที่ไม่ว่าจะอยู่ในยุคสมัยใดก็ตามเนี่ยยังคงมีความเหลี่ยมจัดที่แบบว่าเหลี่ยมจัดสุดๆไปเลยจริงๆนะครับผมทั้งในเรื่องของสไตล์การปล้ำของเขา character นะครับที่ประมาณว่าเขาคนนี้เนี่ยได้ยินเสียงอะไรบางอย่างอยู่ตลอดเวลานะครับที่คอยบอกเขาว่าตอนไหนควรจะทำตัวยังไงนะครับไอเสียงนี่แหละเป็นสิ่งที่ทำให้เขาเนี่ยมีความเหลี่ยมจัดอย่างมากและทำให้เขาเนี่ยเป็นคนที่คาดการได้ยากมากๆจริงๆนะครับว่าเขาจะทำอะไรต่อไปและที่สำคัญที่สุดก็คือท่าไม้ตาย RKO นั่นเองครับผมวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมย้อนกลับไปดูครับ7เหตุการณ์ที่สำคัญมากของ Randy Orton นะเอาเป็นว่า7เหตุการณ์ที่ผมประทับใจที่สุดของ Randy Orton กันแล้วกันนะครับผมเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับเราก็ไปเริ่มกันเลยครับผมอันดับที่7นะครับผมเกิดขึ้นในปี 2009 ครับที่ศึกใหญ่ศึกแรกสุดของปีนั้นนั่นก็คือศึก Royal Rumble ในปี 2009 นั่นเองครับ Randy Orton เข้ามาในแมตช์นี้นะครับแมตช์ Royal Rumble ในปีนั้นในตำแหน่งหมายเลข 8 ครับผมและยืนยาวตลอดทั้งแมตช์นะฮะจนในที่สุดด้วยความช่วยเหลือจาก Legacy นะครับก็คือโคดี้โรสและเท็ดดี้เบียซี่นั่นเองซึ่งตอนนั้นเป็นคู่หูกัน 3 คนนะครับก็สามารถเอาชนะ Royal Rumble ในครั้งนั้นได้ครับผมซึ่งก็เป็นการชนะ Royal Rumble ครั้งแรกของเขานะครับและเขาก็ได้ไปแข่งชิงแชมป์โลกต่อที่ Wrestlemania ครั้งที่ 25 ในปีเดียวกันนั่นเองครับผมซึ่งในช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่ Randy Orton เนี่ยเริ่มจะกลับมาผงาดอีกครั้งนะฮะหลังจากที่มีการทะเลาะกันกับวินส์แม็กแมนมาสักพักหนึ่งนะครับผมซึ่งก็นั่นก็เป็นหนึ่งใน storyline ที่ผมชอบมากๆเลยเกี่ยวกับ Randy Orton ครับและการชนะ Royal Rumble ในครั้งนี้เนี่ยก็ถือว่าเขาเนี่ยสมควรได้รับชัยชนะครั้งนี้ไปอย่างมากแล้วครับผมชัยชนะครั้งยิ่งใหญ่ครั้งนี้เนี่ยนะครับยังอยู่เพียงแค่อันดับ 7 เท่านั้นครับเรายังเหลืออีกมากมายเลยครับเหตุการณ์ที่น่าประทับใจของ Randy Orton ครับไปต่อกันเลยครับสำหรับอันดับที่ 6 นะครับอันนี้ไม่ต้องย้อนกลับไปไกลมากเท่าไหร่ครับผมใน Wrestlemania ครั้งที่ 31 นั่นเองครับเป็นแมตช์ระหว่าง Randy Orton กับเซธ โรลลินส์ครับแมตช์นี้เนี่ยเป็นแมตช์ที่ทำออกมาได้ดีมากๆนะเนื่องจากเนื้อเรื่องที่ปูมาอย่างเข้มข้นระหว่าง 2 คนนี้นะครับหลังจากที่มีการทะเลาะกันภายในกลุ่ม The Authority เนี่ยนะครับระหว่าง Randy Orton กับคนอื่นๆนะครับแล้วก็ทำให้เขาเนี่ยถูกไล่ออกมาแล้วก็การมีปัญหากันต่างๆเนี่ยนะครับเยอะมากๆเลยระหว่าง Randy Orton กับกลุ่มหน่วยงาน The Authority นี้นะครับและกลุ่มนี้ก็ส่งเซธ โรลลินส์เป็นตัวแทนเข้าสู้กับ Randy Orton ที่ศึกนี้นั่นเองนะครับนอกจากที่ว่าแมตช์นี้จะเต็มไปด้วยการปล้ำที่น่าตื่นเต้นแล้วนะครับที่สำคัญที่สุดเลยก็คือจุดจบของแมตช์นั่นเองครับเป็นการเคาน์เตอร์ท่า Curb Stomp นี่โคตรเท่จริงๆนะฮะนั่นก็คือในขณะที่เซธ โรลลินส์วิ่งมานะครับเตรียมตัวจะกระโดดเหยียบหัว Randy Orton ลงไปกับพื้นเนี่ยนะครับเขาก็พลิกตัวกลับขึ้นมาแล้วจับ RKO ในทันทีนะครับซึ่งปัจจุบันนี้ยังคงเป็น RKO ที่ผมชอบที่สุดตลอดกาลเลยนะครับของ Randy Orton ครับผมก็ไม่แน่ใจว่า ต่อไปนี้เนี่ยนะครับในอนาคตจะมีท่า RKO ไหนที่เจ๋งกว่านี้หรือเปล่านะครับแมตช์นี้ทำออกมาได้ดีมากๆ แล้วก็เป็นการปิดฉากศึกระหว่าง Randy Orton กับเซธ รอลลินส์ได้อย่างสวยงามมากๆเลยจริงๆครับอันดับที่ 5 นะครับผมเป็นการแก้แค้นของ Randy Orton กับ The Undertaker ครับหลังจากที่ Randy Orton เนี่ยแพ้ให้กับ The Undertaker ที่ Wrestlemania ครั้งที่ 21 ครับซึ่งเดี๋ยวเราจะไปพูดถึงตรงนั้นกันต่อนะฮะซึ่งในตอนนั้นเนี่ย Randy Orton เนี่ยเป็นประมาณว่าหน้าใหม่เลยแหละนะครับแล้วก็ใช้กิมมิค The Legend Killer อยู่นั่นเองนะครับนั่นก็คือนักฆ่าตำนานนะฮะคือสยบตำนานมาหลายคนมากๆแล้วจริงๆนะครับแต่ว่าเขาไม่สามารถทำอย่างนั้นได้กับ The Undertaker ที่ Wrestlemania ที่ผ่านมาครับเพราะฉะนั้นคราวนี้นะครับเขาจึงมาเอาคืนและในที่สุดก็จดชื่อ Undertaker ลงในสมุดบันทึกของเขาว่านี่คืออีกหนึ่งตำนานอีกคนหนึ่งที่เขาได้ปราบไปแล้วนะครับนั่นก็คือที่ศึก SummerSlam ครับผมในปี 2005 นั่นเองครับซึ่งนี่นะครับเป็นหนึ่งในชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของ Randy Orton ในช่วงต้นๆอาชีพการเป็นนักมวยปล้ำของเขาใน WWE เลยทีเดียวครับผมและ feud ระหว่าง The Undertaker กับ Orton ที่ยาวนานกว่า 9 เดือนเนี่ยนะครับเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในสิ่งที่ทำให้ Randy Orton เนี่ยกลายเป็น top star ในปัจจุบันนี้ได้เลยทีเดียวนะครับผมและแมตช์ระหว่าง Undertaker กับ Orton ที่ SummerSlam ในปี 2005 เนี่ยนะครับก็เรียกได้ว่าสุดยอดมากๆเลยจริงๆครับสมกับเป็นการเอาคืนนะครับของ Randy Orton หลังจากที่ไม่สามารถทำสำเร็จที่ Wrestlemania 21 ที่ผ่านมาครับผมแมตช์นี้สุดยอดมาก และก็เรียกได้ว่าเป็นแมตช์ที่จะปักความทรงจำเราไว้เลยนะครับว่า Randy Orton เนี่ยเคยชนะ Undertaker มาแล้วในแมตช์นี้นั่นเองครับผมสุดยอดมากครับหนึ่งในเหตุการณ์ที่ผมชอบที่สุดเลยของ Randy Orton ครับผมอันดับที่ 4 นะครับผมจะเป็นการป้องกันแชมป์โลกของ Randy Orton ที่ศึก Wrestlemania ครั้งที่ 24 ครับในแมตช์3เส้าระหว่าง Triple H จอห์นซีนาและแชมป์ก็คือ Randy Orton นั่นเองครับผมหลังจากที่จอห์นซีนากลับมานะฮะและชนะแมตช์ Royal Rumble ได้ในปีนั้น ก็แน่นอนว่าเขานะครับได้สิทธิ์ในการมาชิงแชมป์โลกที่ Wrestlemania ทันทีครับผมส่วน Triple H เนี่ยก็เรียกได้ว่าทางสมาคมก็เขียนบทยัดๆมานะฮะให้แมตช์มันกลายเป็น3เส้านะครับผมทั้งที่จริงแล้วเนี่ยผมว่ามันควรจะเป็นแค่ซีนากับออตันแต่ยังไงก็ตามครับสิ่งที่เราได้มาในแมตช์3เส้านี้ก็เป็นแมตช์ที่ยอดเยี่ยมมากๆระหว่างตำนาน3คนนี้ครับผม3คนนี้ใส่กันแบบไม่หยุดเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็เรียกได้ว่าเป็นแมตช์ชิงแชมป์โลกที่ค่อนข้างจะคุ้มค่ากับการรอคอยเลยจริงๆนะครับผมถึงแม้ว่าแมตช์เนี่ยจะสั้นไปสักนิดนึงนะฮะจริงๆผมอยากจะให้มันยาวกว่านี้น่าจะสัก20นาทีอะไรเนี่ยน่าจะสุดกว่านี้อีกนะครับแต่ยังไงก็ตามการป้องกันแชมป์สำเร็จของ Randy Orton ครั้งนี้เนี่ยครับเป็นสิ่งที่น่าจดจำมากๆแล้วก็สมควรได้รับมากๆตอนนั้นจริงๆครับเพราะ Randy Orton เนี่ยค่อนข้างจะรุ่งจริงๆนะครับผมในตอนนั้นครับผม อันดับที่ 3 นะครับ ทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับทีม Rated RKO ครับผม ซึ่งทีมนี้นะครับนั่นก็คือทีมของ Randy Orton และ Edge นั่นเองครับ ทีมนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในแท็กทีมที่ผมชอบมากๆเลยจริงๆนะครับผมทั้งความแสบความซ่าของทั้งสองคนนี้เนี่ยที่เข้ากันได้อย่างดีมากๆ และด้วยความที่ Randy Orton เนี่ยยังสดใหม่กว่านะครับยังเป็นหน้าใหม่กว่าเอจนั่นแหละ และบวกกับกิมมิกนักฆ่าตำนานเนี่ยนะครับความไม่ให้เกียรติผู้ใหญ่ของ Randy Orton ใน character ตัวนี้มันเป็นอะไรที่น่าหมั่นไส้มากๆ และมันสุดยอดมากๆจริงเป็นตัวโกงแท็กทีมที่โคตรดีจริงๆนะครับทีมนี้มีทั้งการล้อเลียนรุ่นใหญ่หลายๆคนนะครับอย่าง D-Generation X เป็นต้นนะฮะ feud ระหว่าง D-Generation X กับ Rated RKO นี่ยังคงเป็นหนึ่งใน feud แท็กทีมที่ผมชอบที่สุดในประวัติศาสตร์เลยนะครับเนื่องจาก2ฝ่ายนี้เนี่ยนะครับทำทุกอย่างจริงเพื่อที่จะแบบว่า โชว์ให้ชาวโลกได้เห็นนะครับว่าตัวเองเนี่ยเหนือกว่าจริงนะเว้ยอะไรประมาณนี้นะครับและทั้ง2ทีมเนี่ยก็สุดจัดมากๆครับทั้งในการเล่าเรื่องทั้งในการทุกอย่างเลยจริงๆครับเอาเป็นว่า Rated RKO ครับเป็นหนึ่งในสิ่งที่ยอดเยี่ยมที่สุดที่น่าประทับใจที่สุดที่เกิดขึ้นกับ Randy Orton เลยครับในสายตาผมนะฮะสองคนนี้เนี่ยและนอกจากเอชกับ Randy Orton จะเคยเป็นพวกเดียวกันแล้วเนี่ยนะครับเขายังเคยเป็นศัตรูกันด้วยครับหลังจากนี้ก็แน่นอนว่ามีการแตกคอกันและล่าสุดครับ Wrestlemania 36 ที่ผ่านมาเนี่ยเอชก็ตีกับ Randy Orton ในแมตช์ Last Man Standing นะฮะและทุกอย่างเอาจริงๆเลยคือทุกอย่างหลายๆอย่างมากๆจริงๆที่เกิดขึ้นระหว่างเอชกับ Randy Orton เป็นเรื่องที่น่าประทับใจมากๆเรื่องที่น่าทึ่งมากๆจริงๆครับผมและก็สมควรได้รับอันดับที่3ไปในคลิปนี้นะครับอันดับที่2นะครับเมื่อกี้ผมบอกว่าเดี๋ยวเราจะกลับมาพูดถึง Wrestlemania ครั้งที่ 21 กันใหม่นะครับนั่นก็คืออันดับที่ 2 นี่เองครับ Randy Orton ปะทะ The Undertaker ที่ Wrestlemania 21 นะครับยังคงเป็นหนึ่งในแมตช์ของ Randy Orton ที่ Wrestlemania ที่ผมชอบมากๆเนื่องจากว่าเป็นแมตช์ที่เนื้อเรื่องเนี่ยเข้มข้นมากๆนะอย่างที่บอกว่า2คนนี้เนี่ยครับปูเนื้อเรื่องเนี่ยไปจบที่ SummerSlam เนี่ยประมาณ9เดือนนะฮะก็คือก่อนหน้านี้ก็คือปูกันมาพักหนึ่งแล้วแหละนะครับแล้วก็เนื้อเรื่องเข้มข้นมากๆอย่างที่บอกว่ากิมมิคนักฆ่าตำนานของ Randy Orton นะสถิติอันเป็นตำนานของ The Undertaker นี่ยังคงดำเนินอยู่นะครับในตอนนั้นที่ Wrestlemania เพราะฉะนั้น Randy Orton เนี่ยได้สิทธิ์นะครับได้โอกาสอย่างยิ่งใหญ่มากๆในการจบสถิติของ The Undertaker ที่ Wrestlemania ครั้งนี้นะครับแล้วก็เราจะมาพูดถึงเรื่องหลังฉากกันสักนิดนึงนะครับจริงๆแล้วแผนเนี่ยนะครับตั้งใจวางไว้แล้วแหละว่า Randy Orton นี่แหละครับไอ้เจ้าอสรพิษตัวนี้แหละจะเป็นคนจบสถิติของ Undertaker ที่ Wrestlemania ครั้งที่ 21 ครั้งนี้เนื่องด้วยกิมมิคนักฆ่าตำนานครับผม Undertaker เองเนี่ยก็สนับสนุนความคิดนี้นะฮะเพราะเห็นว่า Randy Orton เนี่ยกำลังมาแรงมากๆจริงๆและเขาสมควรได้รับชัยชนะในครั้งนี้ครับแต่ Randy Orton เนี่ยนะครับปฏิเสธการชนะไปในครั้งนี้ครับเนื่องจากว่าเขาเนี่ยไม่อยากจะจบสถิติอันเป็นตำนานอันนี้นะครับเขาอยากจะให้มันต่อไปนะครับผมเขาไม่อยากจะเป็นคนที่ถูกจารึกชื่อไว้ในประวัติศาสตร์ของมวยปล้ำว่าเป็นคนจบสถิติของ Undertaker เพราะว่าเขานับถือ Undertaker มากๆจริงๆในชีวิตจริงนะครับผมก็เป็นเรื่องน่าประทับใจนะฮะหลังฉากระหว่าง2นักมวยปล้ำอันเป็นตำนานแล้วนะครับในปัจจุบัน2คนนี้ครับ Randy Orton กับ The Undertaker นั่นเองนะฮะและแมตช์นี้ก็ยังคงมีอีกหนึ่ง RKO ที่ผมชอบมากๆครับการเคาน์เตอร์ท่า chokeslam ของ The Undertaker เนี่ยกลายเป็น RKO ก็เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่สร้างสรรค์มากๆนะฮะแล้วก็สมควรกับ #OutOfNowhere ของ RKO อย่างแท้จริงเลยทีเดียวครับและนั่นก็คืออันดับที่2ของเราครับผม และอันดับที่1นะครับผมเหตุการณ์ที่ส่วนตัวเนี่ยผมประทับใจที่สุดของ Randy Orton นะครับนั่นก็คือแมตช์ระหว่าง Randy Orton และคริสเบนวาที่ศึก SummerSlam ในปี 2004 ครับผมเพราะอะไรล่ะครับเพราะนี่เป็นการได้แชมป์โลกครั้งแรกของ Randy Orton ครับและเท่านั้นยังไม่พอครับการได้แชมป์โลกครั้งนี้เนี่ยสร้างประวัติศาสตร์ใน WWE ครับเนื่องจาก Randy Orton กลายเป็นแชมป์โลกที่อายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ครับอายุ 24 ปีได้เป็นแชมป์โลกนั่นเองนะครับผมซึ่งถ้าพูดรวมๆว่าแชมป์โลกนะครับผมขออนุญาตแทรกสักนิดนึงว่าจริงๆแล้วแชมป์ WWE คนที่อายุน้อยที่สุดคือบร็อกเลสเนอร์นะครับอายุ 25 ปี แต่แชมป์โลกที่อายุน้อยที่สุดก็คือ Randy Orton นั่นเองครับผมเพราะฉะนั้นชัยชนะในครั้งนี้เนี่ยครับจะต้องถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์อย่างแน่นอนนะฮะผมแล้วก็จากสังเกตได้บนสีหน้าของชายคนนี้นะครับหลังจากจบแมตช์เนี่ยคือเรียกได้ว่าเขาคงภูมิใจมากๆที่ชีวิตเขามาถึงจุดนี้ได้นะครับผมแล้วก็เป็นเรื่องน่ายินดีกับเขามากจริงๆครับ Randy Orton ในช่วงนั้นก็เป็นนักมวยปล้ำที่มาแรงมากๆจริงมีทั้งแฟนที่ชื่นชอบและไม่ชอบนะครับแต่โดยรวมๆแล้วเนี่ยเสียงวิจารณ์นะครับก็ต่างบอกว่า Randy Orton เนี่ยเป็นนักมวยปล้ำที่เยี่ยมทั้งนั้นเลยนะครับผมแล้วก็อนาคตก็คงจะได้มีอะไรดีๆเกิดขึ้นอย่างแน่นอนและก็แน่นอนว่าเกิดขึ้นจริงครับผมในปัจจุบันนี้นะครับ Randy Orton ก็เป็นหนึ่งในนักมวยปล้ำที่เป็นตำนานไปแล้วนะครับผมมี legacy มีตำนานที่ยิ่งใหญ่มากๆในวงการมวยปล้ำจริงๆนะครับประสบความสำเร็จอะไรหลายๆอย่างมามากมายแล้วนะครับและจริงๆแล้วมีเหตุการณ์อีกหลายอย่างเลยนะครับที่น่าประทับใจมากของ Randy Orton ผมไม่สามารถนำมาใส่ในคลิปได้หมดนะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าหากท่านผู้ชมท่านใดเนี่ยมีเหตุการณ์อื่นๆนะครับในดวงใจที่เกี่ยวข้องกับ Randy Orton ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ข้างล่างเลยนะครับมีอีกเยอะเลยครับอย่างการชิงแชมป์อินเตอร์คอนกับร็อบแวนแดมนะครับผมก็เป็นแมตช์ที่ดีมากๆนะฮะแล้วก็เป็นแชมป์เดี่ยวครั้งแรกของ Randy Orton ด้วยนะครับในแมตช์นั้นแล้วก็ feud ระหว่าง Randy Orton กับวินส์แม็กแมนที่มีการ punt kick อะไรกันเกิดขึ้นน่ะก็มันมากๆซาดิสมากๆจริงๆแสดงให้เห็นถึงความป่าเถื่อนของ Randy Orton ในช่วงแรกๆความแบบว่าหยุดไม่อยู่จริงๆของชายคนนี้นะครับในช่วงแรกๆในฐานะนักมวยปล้ำรุ่นใหม่ที่แสบซ่ามากๆจริงๆเนี่ยนะครับก็ท่านผู้ชมสามารถคอมเมนต์ไว้ได้ข้างล่างเลยครับถ้าหากมีเหตุการณ์อื่นๆที่ท่านผู้ชมชื่นชอบนะครับเกี่ยวกับชายคนนี้ครับผมปัจจุบันนี้ Randy Orton ก็ถูกใช้ในทางที่ไม่ค่อยรุ่งเท่าไหร่แต่มันก็ไม่เป็นไรนะครับเนื่องจากว่าเขาเนี่ยไม่ต้องการชัยชนะไม่ต้องการความยิ่งใหญ่ไม่ต้องการความเลิศหรูอะไรมากเท่าไหร่แล้วนะครับเนื่องจากว่าอย่างที่บอกครับอาชีพนักมวยปล้ำของเขาเนี่ยยิ่งใหญ่มากพอแล้วครับปัจจุบันเขาก็มีหน้าที่ทำให้นักมวยปล้ำรุ่นใหม่ๆเนี่ยมาดูดีบ้างนะครับผมก็เป็นสิ่งที่ดีแล้วครับและผมเชื่อว่าเขาเองก็เห็นด้วยว่ามันเป็นสิ่งที่ดีเพราะว่าเขาก็ยังคงทำหน้าที่ตรงนั้นต่อไปครับและผมเชื่ออย่างแน่นอนว่า Randy Orton เนี่ยจะเป็นหนึ่งในนักมวยปล้ำที่แฟนๆมวยปล้ำทั่วโลกชื่นชอบอย่างมากนะฮะและก็ถูกจดจำไปตลอดกาลอย่างแน่นอนครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านมากนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้กันถ้าหากมีข้อมูลส่วนใดที่ผมอาจจะพูดผิดไปบ้างก็ต้องกราบขออภัยนะฮะก็ขอให้แก้ไขและเพิ่มเติมไว้ได้ข้างล่างเลยนะครับผมถ้าหากว่าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตาม SM Production เอาไว้ด้วยนะครับผมฝากไปติดตามช่องสถานีมวยปล้ำเอาไว้ด้วยเช่นกันนะครับและสำหรับวันนี้ครับอย่างที่บอกว่าขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านมากจริงๆครับที่เข้ามารับชมกันถ้ายังไงก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผม SM Production ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม